สวัสดีครับ ผมคือ LifeEater วันนี้อยู่เกม SlendyTubbies นะครับ อยู่คุณ ChillUp TV นะครับ
ครับ สวัสดีเกมเมอร์ครับอยู่ในเกม SlendyTubbies นะครับ
ทำไมคำเปิดมึงไม่เหมือนกันสคริปต์เลยอะครับ
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์คนพูดครับ
ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ฮอครับคนผมจะเป็นคนเปิดนะครับ
เปิดมาถึงไปท้าทายไอ้เบะม่วงนั่นนะครับ
เออครับ ใช่ครับ
ก็จะมาล่าท้าเบะนะครับ สีม่วงด้วย
มาครับผมเห็นคุณแล้วครับ กดอะไรเริ่มครับ
นี่มันเริ่มแล้วครับ
มาเริ่มแล้วครับ ไปครับ มาครับขั้นแรกครับในการที่จะล่าท้าผีคุณไลอิเตอร์ครับเพิ่งรีบอะครับ
รีบมากครับ ไม่รู้อะความน่ากลัวนี่มันเป็นยังไงครับ
คุณรู้ไหมครับมันต้องทำไงครับ เราต้องท้าทายมันครับ คุณท้าทายดีครับ
ก็ต้องอยู่เฉยๆเป็นเวลา5 นาที ซึ่งผมไม่กล้า
โอ้ยตอนนี้ขนตูดลุกเลยครับตอนนี้ณจุดๆนี้
และจุดๆนี้มันดับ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 เลยครับ
โอ้ยณจุดๆนี้ครับเสียวซ่านครับเสียวครับ อืม
เปิดแมปดูดิแมปไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
แมปกดอะไรครับกด M ใช่ไหมครับ โอ้ณจุดๆนี้
กดโดยการดูคลิปนี้นะครับ มันมีอยู่ว่า
เฮ้ย
คุณต้องเต็มจอครับ
เดี๋ยวณจุดๆนี้มึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ย อยู่เฉยๆอยู่เฉย
เราฆ่ากันแล้วอ่ะ ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว
โอ้ยเราท้าทายมันก่อนครับ
แกกันไปก่อน มึงทำหน้าที่ล่อเดี๋ยวกูทำหน้าที่เก็บคัสตาร์ดเองเพื่อน
เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขั้นแรกที่เราต้องทำในตอนนี้คือเราต้องล่าท้าผีใช่ไหมครับเราต้องท้ามันก่อนครับ ท้าเลยครับ เอเบะม่วงออกว่ากูไม่กลัวหรอกแน่จริงมาตุ๋ยกูเลย
ท้าย กดในการดูเกมนี้ครับ ก็ให้ดูเต็มจอครับ เปิดไฮเดฟครับ เปิดเสียงเต็มครับ ไม่งั้นไม่รักกันจริงนะครับ
แต่เขาหัวใจวายตายห่ากันหมดพอดี อุ้ยเฮียอ่าโอ้โอ้ยเฮียอ่ะอุ้ยแม่งเลงกูแล้วแม่งเลงกูแล้วแม่งเลงกูแล้ว
อุ้ยโดนแล้วเหรอ มึงล่าท้าก่อนเอง
กูไม่น่าเลย โอ้โหไม่คิดใหญ่เลย
ล่อไว้ล่อไว้
โอ้โอ้ไม่คิดไหนวะ เฮ้ยขาตัดเฮ้ยขาตัดขาตัดเฮ้ยเฮ้ยกูเข้างูหับ
กูอยู่บ้านทับบี้แล้วเว้ย
กูเข้างูหับว่ะเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตอนนี้กูเมื่อกี้กูสะดุ้งจริงว่ะเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยตอนนี้โอ้ไม่อยู่ข้างๆกูแล้วโอ้ย โอ้ครับ
อุ้ยบ้านทับบี้
มา มาหากูเถอะ
มาที่ชายหาดที่ชายหาด
กูเสียว ชายหาดไม่อยู่ไหนวะแล้วตัวกูอยู่ไหนอะ
เออว่ะอู้
อู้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 
แยกกันไปก่อนครับ คุณนัทลองหันหลังกลับไปครับ
อุ้ยแม่เพิ่งโทรมาอู้
อู้
อู้แม่แม่เพิ่งแม่ขอร้องแม่แม่ขอยังไม่รับนะแม่
อุ้ยทับบี้ทับบี้ โอ้แป๊บเดียว5 อันแล้วอะสุดยอดว่ะ
กูล่อให้มึงอ่ะไอสัตว์
เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแสงไฟวิบวับ ใส่เอง
พี่อีเตอร์ครับ
แล้วคุณชิวะ
เชื่อป่ะตอนเนี้ย ใจไม่เต้นตุบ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 เลยวะใจไม่อู้อู้แม่งอยู่ข้างหลังกูเลยแม่งอยู่ข้างหลังกูอู้
สัมผัสพลังงานได้ครับผ มยังสัมผัสไม่ได้ ผมยังสัมผัสพลังงานไม่ได้ครับตอน
กูสัมผัสได้แม่งอยู่ข้างหลังกูครับ
กลับไปจุดเริ่มต้น
อุ้ย มือที่จับเมาส์ตอนเนี้ยสั่นเลยอะ
แล้วกลับไปไง เออ
ผมรู้แค่ว่า
กูนี่ก็เก็บเอาเก็บเอาเลยนะ
ผมรู้แค่ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ข้างหลังผมอะครับเขากำลังจ้องมองผมอะครับ แล้วผมก็กำลังวิ่งวนเป็นตัวรูปอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ย ใครอยากมาเห็นจังหวะผีเด็ดๆก็มาดูกล้องผมได้ครับ
ใครอยากดูวิธีการเก็บคัสตาร์ดใครอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างก็มาดูช่องผมครับ7 อันแล้วอ่ะ
โอ้กูใช้หาดละโอเค
อยู่เฉยๆวิ่งวนแถวนั้นแหละ
อุ้ยนั่นมันวิกกี้วิกกี้กดอะไรย่อตัววะ
กด C กด C
อ่ะกูเดาวิกกี้วิกกี้เหรอเออเออ เออเออ
สีเหลืองมันลุกขึ้นได้ไหมฮะ
ฮะ
มันลุกขึ้นได้ไหมฮะสีเหลือง
มันลุกขึ้นได้เหรอกูโกยละกูโกยละ
ถ้ามาอยู่ใกล้ศพมากๆเลย
เหรอเมื่อกี้กูไปเด้ามันเลยมันไม่เห็นลุกเลย
เจ๊ถึงชายหาดแล้วอุ้ย
อู้ อู้อู้อยู่ไหนโอ้มันอยู่ไหน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแบบมันไม่โหลด
มีแบบไม่โหลดด้วย
มันกว้างเลยว่าชายหาดอะ ถึงดินพวกดินเรียบๆแล้วอะ
นั่นนะ
แล้วกูก็วิ่งต่อไป
มา
กูมาถึงภูเขาแทนที่จะถึงชายหาด แล้วมันอยู่กับมึงว่าพิงกี้วิงกี้อ่ะ
ไม่รู้วิกกี้วิกกี้ตัวสีม่วงใช่ปะ
เออถึงชายหาดแล้ว
ไม่ใช่
มึงอยู่ที่ตัวสีเหลืองใช่ปะ
ไม่กำลังอุ้ยอู้อู้ไม่อยู่ข้างหน้ากูไม่อยู่ข้างหน้ากูโอ้โอ้โอ้ ครับ ครับคุยกับเพื่อนอยู่คุยกับเพื่อนอยู่กับเพื่อนกับเพื่อน
เจอแล้วเจอแล้ว ไหนวะ
ว่าดีโทรให้หน่อย
เฮียเฮีย
เออโทรไปแล้ว
เฮีย
เอ้ยโอ้ โอ้มึงเห็นเหมือนกูที่กูเห็นไหมโอ้อุ้ยหนีเหอะหนีเหอะหนีเหอะ
ว้า ว้า กูโดนวักใส่ วิ่ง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 
วิ่ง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  มึงจะวิ่งช่วยรอกูด้วย อู้ยกูวิ่งติดต้นไม้
เดี๋ยวกูล่อมันเองนำกูไปเลยเว้ย
อ่ะกูไปแล้วบายแล้วให้กูไปไหนล่ะกูเก็บคัตตาร์ดไม่เป็นกูล่อเอง
วิ่งตามทางมาเลยวิ่งตามทางมาเลยเอ้ยนั่นนั่นอันนึงอันนั่นนั่นอันนึง
กูล่อเอง ไหนอ่ะ อีกอันเดียว
เก้าอันแล้วอ่ะ
อีกอันเดียวเว้ย
โคตรเร็วอ่ะอีกอันเดียวอีกอันเดียว
กูเก็บได้5 อันเองว่ะโอ มันต้องเก็บให้ครบ2 อัน10 อันสองคนป่ะหรือว่าอะไร เฮ้ยเดี๋ยวกูล่อมันเองมึงไปเก็บเลย กูล่อมันเอง
โอ้ยอยากให้มึงได้เก็บคัสตาร์ดบ้างกูล่อเองโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เยอะ เยี่ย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 กูล่อเองกูล่อเองกูล่อเอง
มันว้ากูแล้ว
เย็ดอุ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วกูติดต้นไม้กูติดต้นไม้
โอ้ เฮ้ยหนีหนีหนีอุ้ยกูติดต้นไม้เหมือนกัน
โอ้ยกูเดินถูไถกับมันเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ย อุ้ยมันอยู่ข้างหลังเราสองคนอ่ะอย่าหันกลับไปครับ มันเห็นคุณแล้วอ่ะมันเห็นเราแล้วอ่ะ
เหมือนมันอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
มันอยู่ข้างหลังเว้ย
ไหน ว้าว้าว้า
โอ้โหมันติดต้นไม้อยู่มันติดต้นไม้อยู่ อย่าบอกมันวิ่งทะลุต้นไม้ได้อ่ะ
มันกระโดดข้ามภูเขาได้ครับ
แล้วมึงแหลกอะไรเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหอู้โอ้ยเก็บดิเก็บเก็บดิ
ที่ตรงนี้ กูเก็บไปแล้วไง
เอาเหรอ โอ้ตอนเนี้ยขนตูดลุกแล้วตอนเนี้ยจริงๆหนีสิครับมันมาแล้ว
มันมา นี่ครับเราท้าทายผีด้วยการกินไปด้วย
ไม่ครับตอนนี้ครับเราต้องท้าทายโดยการก้มย่อก้มย่อครับ เออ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  มาครับเราต้องหันไปล่าท้าผีครับโดยการด่ามันครับแต่กูด่าไม่ไหวว่ะอันเนี้ยเออ เออปากดีปากดีแค่ตอนไม่มีผีเท่านั้นแหละ
ไม่รู้สึก แบบ ครับอะตามกูมาอยู่ปะเนี่ย
ตามอยู่อยู่ข้างหลัง อุ้ยมันอยู่ข้างหลังเราสองคน
ใครตามมานะ
มาทั้งมาแต่ทั้งกูทั้งผีอะ โอ้ยพี่อีเตอร์ครับตอนนี้ อู้อ่าอู้ตัวเหลืองอะตัวเหลืองโผล่ขึ้นมาหน้าจอกูเมื่อกี้
ประสบการณ์การเล่นอยู่บ้างผมเลยไม่ค่อยตกใจเยอะนะฮะนะ
ณจุดจุดนี้ครับณจุดจุดนี้ครับ
ไม่ปล่อย สงสัยเก็บคัตตาร์ดได้เยอะ
เออ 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 โอ้7 อันแล้วเว้ย จะกรีดก็ไม่กล้ากรีดโอ้ตอนนี้ครับแม้กระทั่งจะไปตอบไลน์แฟนยังไม่กล้าเลยครับ
เดินตาม คุณชิวว่าเขามีแฟนนะครับผมก็อิจฉาบ้างเล็กน้อย
อู้มาอีกแล้ว เออเออตอนนี้
แฟน ซับไครยัง
ไม่อะแต่มันรู้ว่า channel กูชื่ออะไรเฉย
อ้าว
มันตามมาอยู่ปะเหมือนไม่
เดี๋ยวกูล่อเอง ไหนดูดิ
เหมือนไม่ตามนะ
เออไม่ตาม
อ่าเราก็หาต่อ ต่อไอเนี่ยที่เล่นฮอร์โมนอะไอที่เล่นเป็นไผ่อะ
อะ
get ป่ะต่อต่อต่อธนภพอะ นี่นี่ไม่ get ไม่
อะไรอ๋อใช่ใช่
ไป
จำได้จำได้ละ
ดูฮอร์โมนไป
เออกูดูจบแล้วเว้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกันต่อวะ
ก็เขาชื่อต่อไงคนที่เล่นเป็นไผ่อะ เออ
ก็แล้วเราเกี่ยวอะไรมึงพูดถึงเขาทำไมครับ
เออแปลว่าเราตัดจุดจุดนี้ไปเถอะ แล้วเราหาทัตตาต่อ
ในถ้ำนี้มีอันหนึ่งเว้ย
ไหนอุ้ยอ่าโอ้โอ้โอ้
ข้างหลัง ไอไออ่างเข้ามาเก็บในภูเขาเร็ว
เก็บแล้วกูเก็บแล้ว กูเก็บแล้ว
บ๊ายบาย เอากูโดนจับเหรอ
เออ
เอาเวรแล้วไง มึงอย่าโดนจับด้วยเดี๋ยวกูคอนเนคเข้าไป
กูโดนแล้วกูโดนแล้ว โอ้ โอ้ยเฟลอะ เฮ้ยโอช็อตเมื่อกี้สะดุ้งจริงว่ะ
ไม่อยู่ดีๆกูโดนจับอะ
ปล่อยเมาส์แล้วอะตอนเนี้ยไม่ไหวว่ะ
สำหรับก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ